สวัสดีค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะเป็นตอนส่วนที่หายไปของตอนผู้ดีตกยาก เนื่องจากว่าตอนผู้ดีตกยากเนี่ยมีหลายๆท่านบอกมาว่า เอ่อ ยังไม่จบบริบูรณ์ทีเดียว แล้วก็เพิ่งได้รับความอนุเคราะห์มาจาก เอฟ ซี ของเราท่านหนึ่ง ก็คือคุณทรงศักดิ์นะคะ ได้กรุณาส่ง เอ่อ เนื้อหาในตอนนี้ในส่วนนี้จากเว็บ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี มาให้ค่ะ ในวันนี้พึ่งก็จะนำมาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ทางเว็บ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยได้บอกว่าได้รับการติดต่อจากคุณโอ๊ตว่าสามเกลอชุดวัยหนุ่มตอนผู้ดีตกยากที่พิมพ์โดยผดุงศึกษานั้น มีการเปลี่ยนแปลงตอนจบค่ะ โดยได้ตัดเนื้อหาออกไป สิบเจ็ด หน้า และเพิ่มเข้าไปใหม่อีกสองหน้า ที่คุณโอ๊ตสามารถระบุได้เช่นนั้น ก็เพราะคุณโอ๊ตเป็นเจ้าของสามเกลอตอนนี้ ซึ่งพิมพ์ครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์เพลินจิต ซึ่งในครั้งนั้นได้ใช้ชื่อว่าสามเกลอพเนจรค่ะ เมื่อคุณโอ๊ตได้ทราบถึงเว็บไซต์ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี แห่งนี้ ก็เลยอยากจะให้นักอ่านสามเกลอทุกท่านได้ทราบถึงความจริงข้อนี้เอาไว้ และได้อ่านในส่วนที่ขาดหายไป จึงได้ส่งสำเนาของฉบับพิมพ์ครั้งแรกมาให้ที่เว็บ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ทางเว็บก็เห็นว่า สิบ กว่าหน้าที่คุณโอ๊ตส่งมาให้นี้ มีคุณค่าอย่างมากมายมหาศาล ถ้าเกิดว่าทางเว็บไม่ได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ย ก็คงจะไม่เฉลียวใจ และคงจะไม่ได้อ่านตอนที่ขาดหายไปอย่างแน่นอนที่สุด ทางเว็บ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี และพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณคุณโอ๊ตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามเกลอตอนผู้ดีตกยากที่ทางเว็บไซต์ได้ใช้อ้างอิงนี้ ราคาปก สิบ บาทนะคะ ทางเว็บไซต์คิดว่าราคาปก เจ็ด บาทหรือ สิบห้า บาทในปัจจุบันก็คงจะมีการจัดหน้าเหมือนกัน ทีนี้ให้เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ซึ่งจะเริ่มต้นด้วย ก้าวลงจากรถด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ซึ่งตอนนี้ยังเหมือนกันอยู่นะคะ แต่ว่าในเล่มปก สิบห้า บาทและ ยี่สิบ บาทที่เพิ่งมีอยู่ มันจะไม่มีหน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ เพราะว่าจะจบที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แต่เพิ่งได้ถอยกลับไปดู ก็ไปเจอข้อความและย่อหน้าดังกล่าวนี้แล้วค่ะ ทีนี้ทางเว็บไซต์ได้บอกว่าจะเริ่มต่างกันตรงย่อหน้าที่มีคำว่าอุกอาจเป็นต้นไป ซึ่งถ้าอ่านเทียบกันจะพบว่าหลังจากคำว่าอุกอาจ เนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งเพิ่มและด้วยสาเหตุอะไร ก็อย่าไปคิดมากเลยนะคะ ทางเว็บไซต์แจ้งเอาไว้ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้าหนุ่มเดินลงส้นปังปังเข้ามาในเรือนต้นไม้ ยกมือเท้าสะเอวมองดูท่านเจ้าคุณด้วยแววตาขุ่นๆ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดว่าอะไร กิมหงวนก็เดินเข้ามายกมือตบบ่าเขา เฮ้ย ถอดหมวกสักทีสิไอ้เปรต อะไรอ่ะคนไทยแท้ๆไม่มีวัฒนธรรมซะเลย นี่มันบ้านเขานะเว้ยไม่ใช่นอกถนน วิชิตโกรธจนหน้าแดงก่ำ ยังไม่เคยมีใครอุกอาจกับเขาเช่นนี้ เขาจ้องมองดูกิมหงวนราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ
ไอ้หมา มึงเป็นใคร
อาเสี่ยขมวดคิ้วย่น เธอนะข้าจะเป็นพ่อมึงหรือมึงจะเป็นลูกข้าอย่าเพิ่งซักถามเลย ถอดหมวกออกซะก่อนเถอะแล้วค่อยพูดกัน วิชิตขบกรามแน่น
กูไม่ถอด
เขาตวาดแวด กิมหงวนทำปากยื่นถลกแขนเสื้อเชิ้ตขึ้น มึง มึงดูถูกท่านเจ้าของบ้าน และมึงไม่เคารพต่อสถานที่ ฉันขอบอกแกอย่างเด็ดขาด แก ถอดหมวก
ไม่ถอด มึงจะทำไมกู
เสียงหวนกระชากแว่นตาขอบกระส่งให้นิกร และยกมือชี้หน้าวิชิต มึงจะต้องถอดหมวกเดี๋ยวนี้
ไม่ถอด
แน่นะ อืมไม่ถอดแน่นะ
เออสิวะ
อาเสียยิ้มแห้งๆพูดเสียงอ่อยๆ ก็ตามใจมึงสิวะ แล้วหันมาหัวเราะกับเพื่อนเกลอ เฮ้ เข้าบ้านเขาไม่ถอดหมวกเฮ้ วิชิตพูดขึ้นทันที
มึงจะเป็นเจ้ากูเหรอ ทะลึ่ง โธ่ไอ้กุ้ย แกกับฉันน่ะมันคนละชั้นเว้ย แกรู้ไหมว่านี่ วิชิตกาญจนวิเชียร คหบดีผู้มั่งคั่งแห่งประเทศไทย
กิมหงวนหัวเราะกาก <laughs> มีเงินในแบงค์สักเท่าไหร่วะ
แสนกว่าสิวะ
อาเสียสั่นศีรษะช้าๆ โธ่ไอ้คังคกขึ้นวอ แสนเดียวเท่านั้นแค่นจะอวด กูเนี่ยนะเฮ้ยมีตั้งหลายล้าน ทุย ไอ้หนวดแปรงสีฟันเอ้ย วิชิตแค้นหัวเราะ
ฮะ หลายล้าน เม็ดมะขามน่ะสิ
กิมหงวนยิ้มแห้งๆ ฮะเงินจริงๆวะให้ตายโหงตายหาสิเอ้า พูดจบก็แย่งกล้องในมือวิชิตมาใส่ปากดูดพ่นควันขโมง อืมกล้องก็ดีนี่หว่า ให้ข้าเถอะวะ วิชิตโกรธจนตัวสั่น ยกฝ่ามือดันกล้องพลุบเข้าไปในปากกิมหงวน ปลายกล้องแทงลิ้นไก่อาเซียจนร้องออก รีบหยิบกล้องออกมาส่งให้วิชิตทันที เอ้าชิบหาย ลูกกระเดือกแทบหัก ในปากหนวดคว้างกล้องลงบนพื้น ยกเท้ากระทืบด้วยความหัวเสีย
มึง มึงดูถูกกู
อาเสียยิ้มแป้น ดูถูกยังไงวะ แกเอามือกระทุ้งปลายกล้องเข้าไปโดนลิ้นไก่ฉันหลุด ฉันยังไม่ว่าอะไรสักคำ แล้วกิมหงวนก็อ้าปาก คายวัตถุสีแดงๆ ชิ้นเท่าเม็ดน้อยหน่าออกมาใส่มือ นี่ เห็นไหม ลิ้นไก่กู วิชิตอ้าปากค้าง หน้าซีดเผือด ก้มมองดูลิ้นไก่ในมือกิมหงวน
โอ้ยโย
เขาร้องเสียงลั่น นิกรชักสงสัย เดินเข้ามาหยิบลิ้นไก่ในมือกิมหงวนขึ้นพิจารณา แล้วหัวเราะก้าก <laughs> ปุโธ ทัฟฟี่แท้ๆ และนิกรก็เอาใส่ปาก อืม หวานดีนี่ อาเสียยักคิ้วแผลบ เอื้อมมือหยิบหมวกบนศีรษะวิชิตออกมา แล้วร่อนไปบนเก้าอี้ คราวนี้ในปากหนวดอดกลั้นโทสะไม่ไหวแล้ว เขาปราดเข้าประชิดตัวกิมหงวน ลั่นหมัดขวาปังเข้าให้ ถูกปากครึ่งจมูกครึ่ง กิมหงวนเซแซดแซดไปปะทะราวลูกกรงเรือนต้นไม้ ตัวห้อยออกไปข้างนอก วิชิตกรากเข้าไปหมายจะซ้ำ เสี่ยงหวนยกเท้ายันปังเข้าให้ ถูกหน้าอกวิชิตอย่างถนัดใจ คลาเกเบิลเซถลาล้มลง ก้นกระแทกพื้น กิมหงวนรีบลุกขึ้นยืน หัวเราะลั่น ยกมือชี้หน้าวิชิต ไม่ล่ะ เสือกเข้ามาได้ มีอย่างเหรอ เป็นไงเพื่อน วิชิตโมโหจนตาลาย พรวดพราดลุกขึ้นยืน พลเกรงว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ก็เข้าขวางกลาง และพูดกับนายกาญจนะวิเชียร
ขอเสียทีเถอะครับคุณ เลิกกันเถอะครับ
นายวิชิตตวาดแหว
ขอยังไงกัน เพื่อนมึงมันดูถูกกู
พลชักฉิว
อ้าว พูดกับผมให้สุภาพกว่านี้สักนิดเถอะครับ ฮะ มึงเป็นใคร มึงวิเศษมาจากไหน มึงรู้จักกูไหม
นายพัชราพรหัวเราะ
<laughs> ผมจะเป็นใครก็ตาม เมื่อผมสุภาพกับคุณ คุณก็ควรจะสุภาพกับผมเช่นเดียวกัน
วิชิตคว้าหน้าอกเสื้อพลเขย่า
ไอสัตว์หมา
เขาคำราม พลใจเย็นต่อไปไม่ไหวแล้ว เขามองดูมือวิชิตที่จับหน้าอกเสื้อเขา แล้วไอ้เสือรูปหล่อก็ตบแขนวิชิตออก ยกฝ่ามือผลักหน้าในคลาเกเบิลเซแซดแซด วิชิตโมโหจนตาลาย เพ่นโผนโจรทยานเข้าพันตูในพัชราภรณ์ เจ้าคุณกำแหงตกใจยืนตะลึง กรองทองร้องวีดว้ายและเอาใจช่วยนายพัชราภรณ์ พลยกมือปิดป้อง หมัดของวิชิตไม่ระคายเคืองเขาเลย การชกอย่างเก้งก้างทำให้พลหัวเราะ รู้ดีว่านายปากหนวดไม่มีฝีมือในการต่อสู้ ฉะนั้นเขาจึงไม่ชกตอบเพียงแต่ปิดไว้ นานๆก็ยกมือตีหัววิชิตเบาๆครั้งหนึ่ง นิกรกับกิมหงวนหัวเราะงอหาย ต่างช่วยกันกระเซ้าวิชิต อ้าวหนักเข้าไปพี่ชาย ระวังไอ้พลเตะหนวดขาดนะเว้ย วิชิตขบกรามแน่น หลับหูหลับตาสวิงขวาสุดแรงเกิด พลก้มศีรษะหลบ คลาเกเบิลเสียหลักเซแซดแซด ล้มลงตะครุบกบ หอบแหกแหกเหนื่อยแทบตาย นิกรเดินเข้ามาช่วยประคองเขาให้ลุกขึ้น สู้เขาใหม่วิชิต ไม่ต้องไปกลัวมัน อัวเอาใจช่วย
ไม่ ไหวโอ้ย เหนื่อย
กระดิ่งทองหัวเราะกาก <laughs> อะไรยังไม่ทันไรเหนื่อยเป็นหมาหอบแดดเชียว สู้มันอีกนะเราก็สิบนิ้วเหมือนกันนี่หว่า วิชิตยืนโงนเงนผมยุ่งในตาปรือ
กัน กันไม่ใช่ นักมวย นี่หว่า
กิมหงวนปรีเข้ามา ยกมือดีดหูคลาเกเบิลดังแป๊ะ ชกกับอัวไหมล่ะ วิชิตทำปากยื่นในตาถลนแล้วเค้นหัวเราะ
เฮ้ย ฉันไม่ใช่คาวบอยเหมือนอย่างพวกแกหรอก การชกต่อยตีรันฟันแทงฉันไม่สู้ แต่ว่า แกมาฉีกแบงค์แข่งกับข้าไหมล่ะ ฮ่าฮ่า สตางค์ในกระเป๋าแกมีเท่าไหร่ควักออกมา ฉีกกันทีละสิบบาท ใครหมดก่อนกระทืบกันสิบที เอาไหมล่ะ
กิมหงวนสะดุ้งทำปากจู เดี๋ยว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 หรือพูดใหม่สิ หรือท้าอัวฉีกแบงค์ใช่ไหม
เออ
วิชิตพูดเสียงหนักๆอาเสี่ยหันไปมองดูเพื่อนเกลอของเขาแล้วหัวเราะกาก <laughs> โอ้ยประเดี๋ยวพอหัวเราะเยี่ยวราดเลย ท้าใครไม่ท้ามาท้าเอาเราเข้า อันนี้จังสุขขังสังคังเอ้ย นี่ นี่พี่หนวด กันน่ะเวทนาแกเหลือเกิน ท้าพนันด้วยวิธีอื่นดีกว่าวะ ไอ้เรื่องฉีกแบงค์อะหรือขืนสู้อัวก็ชิบหายแน่ๆวิชิตหัวเราะเสียงกร้าวล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบธนบัตรปึกหนึ่งออกมา เขาเลือกใบละยี่สิบไว้หนึ่งฉบับ นอกนั้นเอาใส่กระเป๋าตามเดิม ในปากหนวดชูธนบัตรให้กิมหงวนดู
แกควรรู้จักฉันไว้ นายวิชิตเศรษฐีหนุ่มแห่งประเทศไทย ซึ่งมีเงินในแบงค์นับแสน แกเห็นไหม นี่ธนบัตรใบละยี่สิบบาท ฉันจะฉีกให้แกดูเป็นขวัญตา และรับรองว่า ตายแล้วเกิดใหม่ แกก็คงจะไม่ได้เห็นอย่างนี้
พูดแล้ววิชิตก็ฉีกธนบัตรออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ขว้างหน้ากิมหงวนแล้วหัวเราะชอบใจ อาเสียปล่อยกาก ทรุดตัวลงนั่งเอามือกุมท้อง หัวเราะจนน้ำตาไหล ทั้งขันทั้งสงสารวิชิตที่บังอาจมาสู้เขา และกิมหงวนก็ลุกขึ้นยืน ล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบธนบัตรปึกใหญ่ร่วมสองหมื่นออกมา วิชิตเห็นเข้าก็ยืนจังงัง นี่ ไอ้หนู เจ้าคุณท่านเป็นหนี้แกห้าพันบาทใช่ไหม เอาสัญญาเงินกู้ออกมา ฉันจะใช้ให้แกเดี๋ยวนี้ นายปากหนวดหน้าสลด จ้องมองปึกธนบัตรไม่วางตา แล้วล้วงกระเป๋าบน หยิบสัญญากู้เงินออกมาส่งให้กิมหงวน อาเสียส่งให้นายพัชราภรณ์อีกต่อหนึ่ง เฮ้ย เลขานุการ ตรวจดูสิ ถูกต้องไหม พลอมยิ้ม คลี่กระดาษสัญญากู้เงินออกมาอ่าน แล้วพูดกับอาเซีย
ถูกแล้วกระหม่อม
ท่านชายกระเบน พยักพระพัก อืม ดีมาก อ้าว วิชิต เอาเงินของแกไป แบมือออกมาสิห่าต้องให้บอกด้วย อ้าว หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ถูกต้องนะ วิชิตหน้าซีดเผือด เขาเข้าใจว่าอาเสียเป็นเจ้า
เออ ถูกแล้วฝ่าพระบาท เป็นพระคุณยิ่งพะยะค่ะ กระหม่อมต้องขอประทานโทษที่ได้ล่วงเกินฝ่าพระบาท
กิมหงวนวางท่าให้สมกับเป็นเจ้า ฮะ ขอโทษ หรือดูถูกอัวมาก ตะกี้เนี่ย หรือฉีกแบงค์ใบละยี่สิบ คราวนี้อัวจะแสดงให้ลือดูบ้าง นี่ ลือดูนี่ ใบละพันใหม่เอี่ยม ดู หนึ่ง สอง สามไม่ฉีกเว้ย เก็บเข้ากระเป๋าดีกว่า เงินตั้งพันใครจะฉีก ถ้าแกอยากดูก็ส่งเงินของแกมาสิ ฉันจะฉีกให้ดู วิชิตกลืนน้ำลายเอือก นิกรเดินเข้ามาจับแขนคลาร์กเกเบิลและพูดยิ้มยิ้ม นายจ๋า เดี๋ยวเนี่ยนายก็หมดอำนาจวาสนาในบ้านนี้แล้วสินะ เพราะฉะนั้น ถ้ารักตัวกลัวตายก็ขอให้รีบออกไปจากบ้านณรงค์กุลโดยเร็วที่สุด แล้วก็ทนายขืนเข้ามาเหยียบบ้านนี้อีก พระบาทของฉันก็จะพาดพระโอษฐ์แกเข้าใจ คลาร์กเกเบิลเม้มริมฝีปากแน่นหันมาทางเจ้าคุณกำแหง
หมายความว่า ใต้เท้าตัดญาติขาดมิตรกับผมเหรอครับเนี่ย
เจ้าคุณพยักหน้าช้าๆ ถูกแล้ววิชิต ฉันตกเป็นเบี้ยล่างเธอมานานแล้ว เลิกคบกันที บ้านณรงค์กุลไม่ปรารถนาจะต้อนรับเธออีก วิชิตฝืนหัวเราะ
แล้ววันหนึ่งใต้เท้าจะต้องนึกถึงผม
จริง อาเสียสอดขึ้น นึกอยากกระทืบแกนะสิ พูดจบก็ยกเท้าเหวี่ยงลูกแปรถูกก้นในคลาร์กเกเบิลดังภาพ ไป ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ วิชิตขบกรามกรอดกรอดเดินไปหยิบหมวกและหมุนตัวกลับ พาร่างอันสะโอดสะองออกไปจากเรือนต้นไม้ สามเกลอกับท่านเจ้าคุณกำแหงและกรองทองต่างหัวเราะชอบอกชอบใจไปตามกัน เสียงรถยนต์ถูกสตาร์ท และเสียงเกียร์ดังโครกคราก วอกซอลเก๋งแล่นออกไปจากบ้านณรงค์กุลอย่างรวดเร็ว เจ้าคุณกำแหงมองดูสามเกลอด้วยความรัก หลานชาย ทุกข์ของฉันที่เปรียบเหมือนภูเขาวางทับอยู่บนอก ได้สูญสิ้นไปแล้วเพราะความช่วยเหลือของเธอ ฉะนั้น เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของเธอ ฉันขอให้เธอมาอยู่เสียบนตึก ในฐานะที่เป็นหลานของฉัน ห้องหับของเรามีว่างพอ ฉันกับติ๋วจะให้ความสุขแก่เธออย่างดีที่สุด เธอจะมีวิสกี้กินตลอดวัน อย่าอยู่บ้านนั่นเลยนะมันไม่สมเกียรติหรอก พลนิกรกิมหงวนมองดูหน้ากันแล้วยิ้มแป้น พลว่า
ขอพระคุณขอรับ แต่เราได้จากบ้านมานานพอสมควรแล้ว ตั้งใจจะกลับไปบ้านพรุ่งนี้แหละครับ
กรองทองใจหายกล่าวถามพลทันที โธ่ทำไมจะรีบไปล่ะคะ คุณไปดิฉันก็เหงาแย่ อาเสียพูดขึ้นดังๆ โอ๊ย ไม่ได้หรอกครับคุณติ๋ว คิดถึงเมียเต็มทนแล้ว อุ๊บ และอาเสียก็สะดุ้ง ยกมือตบหน้าตัวเองดังเพี้ย เจ้าคุณทำตาปริบๆมองดูกิมหงวน เอ ฉันสงสัยเหลือเกิน ถามจริงๆเถอะนะ พวกเธอน่ะเป็นโสดหรือมีเมียแล้ว เสี่ยหงวนยิ้มอย่างแห้งแล้ง แกว่งแขนไปมา <laughs> ถามไอ้กรดูเถอะครับ เจ้าคุณกำแหงเปลี่ยนสายตามาที่นิกร ว่าไง นิกร กระดิ่งทองผิวปากเบาๆ ยกนิ้วชี้มือขวาใส่ปากกัด <laughs> ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมมีเมียหรือเปล่า ถ้าจะให้ดีถามไอ้พลดีกว่าครับ มันค่อยรู้เรื่องหน่อย นายพัชราภรณ์หายใจไม่ทั่วท้องเลย เมื่อเจ้าคุณเปลี่ยนสายตามาที่เขา พล เธอบอกอาตามตรงเถอะ จำได้ว่าเจ้าคุณปัจจนึกเคยบอกฉันว่า ลูกๆหลานๆของท่านต่างก็มีครอบครัวแล้ว พลยิ้มแห้งๆ ท่านว่าอย่างนั้นเหรอครับ เจ้าคุณพยักหน้า ถูกแล้ว ท่านบอกฉันอย่างนั้น นายพัชราภรณ์หัวเราะ <laughs> ครับ เมื่อท่านบอกอย่างนั้นผมก็ไม่ปฏิเสธ <laughs> เรามีเมียแล้วครับ มีลูกคนละคน เป็นผู้ชายเหมือนกันครับ พูดจบ เขาก็มองดูกรองทอง คุณติ๋ว ว่างๆไปที่บ้านผมสิครับ จะได้รู้จักกับเมียเมียของพวกเราไว้บ้าง ถึงแม้เราจะจากคุณไป พวกเราก็จะไม่ลืมมิตรภาพระหว่างคุณกับพวกเราเป็นอันขาด กรองทองยิ้มเล็กน้อย สายตาที่มองดูนายพัชราภรณ์นั้นเศร้าๆอย่างไรชอบกล เอ่อ ค่ะ ดิฉันจะชวนคุณพ่อไปบ้านคุณแน่ๆ เอ่อ คุณจะกลับไปบ้านพรุ่งนี้เหรอคะ ครับ คิดถึงคุณเหลือเกิน ติ๋วยกมือกุมลูกในตาข้างขวา วิตาย ผงอะไรเข้าตา และหล่อนก็ยกผ้าเช็ดหน้าขยี้ตา เห็นจะเป็นขี้เถ้าแกลบโรงไฟฟ้า เจ้าคุณมองดูธิดาของท่าน อ้าวอ้าวอย่าขยี้ยายติ๋ว น้ำตาไหลใหญ่แล้ว ประเดี๋ยวตาช้ำ รีบขึ้นไปบนตึก เอาโบลิกล้างตาเสียเถอะลูก อาเสียพูดเสียงเครือ ล้างก็คงไม่ออกครับ น่ากลัวจะติดตาไปอีกนาน ขี้เถ้าแกลบอ่ะมันใช่เล่นอยู่เมื่อไหร่ ขี้เถ้าชิบหาย เสือกปลิวเข้ามาถูกตาคุณติ๋วได้โธ่ เจ้าคุณกำแหงลุกขึ้นยืน กล่าวกับสามเกลอ ไปคุยกันบนตึกเถอะหลานชาย ป่านนี้เขาคงตั้งโต๊ะอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ไป กินข้าวร่วมกันกับอาสักวันเถอะ อ้าวยายติ๋วไปแล้ว พลนิกรกิมหงวนต่างลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินตามประมุขของบ้านณรงค์กุลออกไปจากเรือนต้นไม้ ใบหน้าของนายพัชราภรณ์เศร้าหมอง เขานึกถึงเรื่องขี้เถ้าแกลบที่ปลิวมาเข้าตากรองทอง และคงจะนึกไปอีกนานวัน เรื่องราวของผู้ดีตกยากก็ได้จบบริบูรณ์อย่างจริงๆแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ สามเกลอ ดอท โอ อาร์ จี และคุณทรงศักดิ์มาณที่นี้ด้วยค่ะ ที่ได้กรุณาส่งสามเกลอในส่วนที่หายไปของผู้ดีตกยากมาให้เรา ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย